สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็มีไก่บ้านนะครับ แล้วก็มี ข่า แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีใบกะเพรานะครับ ก็ ที่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็ ต้มยำ นะครับ ต้มยำตาแดกนะครับ2 ซองนะครับ ใช้2 ซอง แล้วก็ใช้น้ำ600 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้นะครับ600นี่600 มิลลิลิตร เราก็เปิดแก๊สเลยนะครับ ใส่หมดขวดเลยนะครับ ตะไคร้ใส่ข่าไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อไก่ไปประมาณสัก4 ขีดนะครับ น้ำ600ใส่ไป4 ขีดนะครับ จากนั้นก็รอให้เนื้อไก่นะครับ ให้มันสุกนะครับ ให้น้ำเดือดแล้วก็สุก พอน้ำเดือดนะครับ ก็ใส่พริกแกงไปนะครับ จะใส่ก้อนใส่ล่างได้ทั้งนั้นนะครับ ได้ทั้งนั้น เพราะว่าพริกแกงมัน ไอ้นี่อยู่แล้วครับ
เพราะว่าคนทำลืมใส่
ใส่ทีหลังก็ได้ครับไม่ มันไม่เป็นไรครับ
ใส่กี่ซองคะ
ใส่2 ซองนะครับ ใส่น้ำ600ครับ ใส่2 ซอง นะครับสีสันออกมาแล้วนะครับ ถ้า จะให้แซ่บให้อร่อยจริงๆแบบ สุดเลยนะครับ ก็คือ ทุบพริก ใส่ลงไปแล้วก็มะนาวสักครึ่งลูกนะครับ ครับได้ให้รสชาติ มันชูรสเต็มที่นะครับ ก็คือเราก็ใส่ผงชูรสไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็มะนาวครึ่งลูก แล้วก็ทุบพริกใส่ลงไปนะครับ ก็จะได้รสชาติที่แบบ ที่กลมกล่อมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำพริกแกงของเราเนี่ย ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะครับ ตอนนี้เนื้อไก่ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ ใบกะเพรากับใบมะกรูดลงไป สุกแล้วนะครับใกล้สุกแล้วก็ปิดแก๊สลงเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ใบกะเพรากับใบมะกรูดนะครับ ลงไป แล้วก็คน โอเคแล้วครับ สุกทานได้นะครับ
ไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่มเลยเหรอคะ
อ๋อถ้าเกิด เรามีเราก็ บีบเพิ่มได้ทุบพริกใส่ลงไปนะครับรสชาติจะเพิ่มมากขึ้นรสชาติก็จะ อร่อยขึ้น